สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดเก้า การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ ข้อหนึ่ง สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่าง อ่า เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ รถยนต์สีฟ้า สีแดง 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 อ่า เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าแบบรูปซ้ำนะคะ ที่เกี่ยวกับสีนะคะ ในข้อนี้คืออันไหนคะลูก ก็คือ อ่า สีฟ้ากับสีแดงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เด็กๆก็ต้องเป็นไงลูก ระบายสีฟ้าแล้วก็สีแดงไปเรื่อยๆนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เป็นแบบรูปวงกลมนะคะ เขาให้เป็นสีเขียว สีชมพู เขียว ชมพู เขียว ชมพู เขียว ชมพู ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นแบบรูปซ้ำของข้อนี้นะคะ อ่า แบบรูปซ้ำของข้อนี้คือสีอะไรคะลูกเด็กๆสีเขียวกับสีชมพูนั่นเองนะคะ ที่เป็นแบบรูปซ้ำของข้อนี้นะคะ ดังนั้นเด็กๆก็เป็นไงลูก ระบายสีแบบรูปซ้ำนะคะ ตามตัวอย่างได้เลยนะคะ อ่า ลงมือเลยนะคะ อ่า ข้อต่อไปค่ะ อ่า ข้อต่อไปข้อสองเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการ เห็นไหมคะเมื่อกี้เขาให้แบบรูปเกี่ยวกับสีมานะคะ อันนี้เด็กๆจะสร้างเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ ในข้อนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนิดนึงนะคะลูก อ่า สมมติคุณครูชอบสีแดงกับสีส้มนะคะ คุณครูก็จะวาดพระอาทิตย์สีแดงแล้วก็สีส้มนะคะ เป็นแบบรูปของข้อนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะ คุณครูชอบหัวใจ คุณครูก็จะวาดหัวใจสีฟ้า สีชมพู ฟ้าชมพู ฟ้าชมพู ไปเรื่อยๆนะคะ ตามแบบรูปนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณครูนะคะ เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการได้เลยนะคะ แต่ให้อะไรลูก สร้างแบบรูปที่เกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆจะเอาสีอะไรเป็นแบบรูปก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่าข้อต่อไปนะคะข้อสามเขาบอกว่า สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามตัวอย่างเห็นไหมคะลูกรูปร่างนะคะตามตัวอย่าง ขวดเป็นไงลูกรูปร่างของขวดนะคะ รูปร่างของแก้วขวดแก้วขวดแก้วขวดแก้วไปเรื่อยๆนะคะเป็นแบบรูปซ้ำในข้อนี้นะคะเด็กๆก็เป็นไงลูก อ่าสร้างแบบรูปซ้ำตามตัวอย่างได้เลยนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าเด็กๆก็วาดตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ในข้อสองเหมือนกันนะคะลูกแบบรูปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมวงรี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 เด็กๆก็วาดสี่เหลี่ยมแล้วก็วงรีนะคะไป เรื่อยๆตามแบบรูปได้เลยนะคะ อ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อสี่เขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามจินตนาการเห็นไหมคะเมื่อกี้เขาวาดรูปร่างอ่าเช่นขวดน้ำหรือรูปร่างของแก้วเป็นแบบรูปซ้ำใช่ไหมคะอันนี้เขาให้นักเรียนนะคะวาดตามจินตนาการได้เลยนะคะจะเป็นรูปร่างอะไรก็ได้นะคะลูกในที่นี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ อ่าคุณครูก็จะวาดรูปนะคะ วงกลมยิ้มแล้วก็ สามเหลี่ยมนะคะวงกลมวงกลมยิ้มสามเหลี่ยมวงกลมยิ้มสามเหลี่ยมนะคะเป็นแบบรูปนะคะ แบบรูปขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กแบบรูปวงกลมหรือสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมนะคะอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะลูก อ่าคุณครูก็จะวาดรูปดาวนะคะ อ่าแล้วก็พระจันทร์เสี้ยวนะคะลูกรูปร่างของ ดาวก็จะเล็กพระจันทร์เสี้ยวก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ดาวดาวพระจันทร์เสี้ยวไปเรื่อยๆนะคะเป็นแบบรูปนะคะเกี่ยวกับรูปร่างของข้อนี้ เด็กๆว่าจะขอโทษค่ะเด็กๆวาดตามจินตนาการได้เลยนะคะ อ่ะไปดูข้อต่อไปค่ะลูก อ่าข้อห้าเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่างเห็นไหมคะ ในตัวอย่างเขาให้วงกลมขนาดใหญ่ขนาดเล็กมานะคะขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กเด็กๆก็วาดตามตัวอย่างได้เลยนะคะลูก อ่าวงกลมขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กนะคะ อ่าส่วนอันที่สองนะคะจะเป็นนะคะรูปสามเหลี่ยมนะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นแบบรูปซ้ำตามขนาดของข้อนี้นะคะ เด็กๆก็วาดตามได้เลยค่ะลูก เป็นสามเหลี่ยมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ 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 ขนาดใหญ่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะลูก อ่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อหกเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามจินตนาการนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราได้ทำนะคะ ตามตัวอย่างมาแล้วนะคะ เด็กๆจะสร้าง แบบรูปซ้ำเกี่ยวกับขนาดนะคะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ ในที่นี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ ในข้อหกคุณครูจะวาด รูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่ทรงเหมือนทรงกลวยนะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็ รูปแก้วนะคะ ขนาดเล็กนะคะ เป็นแบบรูปซ้ำของข้อนี้ อ่าสามเหลี่ยมรูปทรงกลวย แล้วก็แก้ว สามเหลี่ยมทรงกลวย แล้วก็แก้ว สามเหลี่ยมทรงกลวย แล้วก็แก้วนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างในข้อที่สองนะคะ คุณครูจะขอวาดนะคะ รูปทรงกระบอกนะคะ ขนาดเล็กสองภาพ แล้วก็วงกลมขนาดใหญ่หนึ่งภาพนะคะ เป็นแบบรูปซ้ำของข้อนี้นะคะ อ่า ทรง กระบอก ขนาดเล็กสองภาพนะคะ แล้วก็วงกลมขนาดใหญ่หนึ่งนะคะ ทรงกระบอกขนาดเล็กสองภาพ แล้วก็วงกลมขนาดใหญ่หนึ่งนะคะ เป็นแบบรูปซ้ำนะคะของข้อนี้นะคะ เด็กๆสามารถวาดแบบรูปซ้ำนะคะ ที่เกี่ยวกับขนาดนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนคุณครูนะคะ ขอให้เป็นแบบรูปซ้ำนะคะ อ่า ตามที่เด็กๆนะคะ ได้วาดตามจินตนาการนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ